ผมจะตั้งใจเรียนให้จบให้เร็วที่สุด ส่วนพี่ก็คงจะวุ่นกับการดูแลบริษัท แปลว่าเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกนาน ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะถามพี่ให้แน่ใจหน่อย
ถามมาดิ
ขอทำใจอีกแป๊บหนึ่งนะพี่
นี่มึงเครียดขนาดนั้นเลย
เราใจตรงกันหรือยัง พี่ชอบผมเหมือนที่ผมชอบพี่บ้างไหม
Google Translate
ก็แม่ผมบอกว่าถ้าเราไม่กล้าพูดตรงๆก็ให้ใช้ตัวช่วยพูดแทน
ที่เขาหมายถึงอ่ะคือให้หาวิธีบอกแบบอ้อมๆไม่ใช่บอกแบบใช้โปรแกรมแบบนี้ไอ้กระต่ายเอ๋อ
อย่าเพิ่งดุดิพี่ แล้วคำตอบว่าไงอ๋อ
กูง่วงแล้วอ่ะไปนอนกันนะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวที่พี่ภูพี่ภูตอบก่อนดิ
เมื่อกี้ที่มึงถามกูว่า เราใจตรงกันหรือเปล่า กูตอบคำถามมึงไปแล้วนะ
อืม
จากนี้อีก2 ปี จากอยากให้ใช่ อาจจะกลายเป็นใช่ได้ไม่ยาก
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไร